ต้มเครื่องในเนื้อนะคะ ทุกคน ทำอ่อมนะคะ ปัดต้มก่อนนะคะ กลัวน้องมีกลิ่นนะคะ ทุกคนบางร้านกลิ่นแรงมากนะคะ ปัดก็เสียดายน้ำนัวนะคะ ทุกคนสรุปแล้วน้องไม่กลิ่นไม่แรงนะคะ ก็เอามา อ่อมนะคะ ทุกคนตำพริกหอมตะไคร้ค่ะปรุงด้วยน้ำปลาร้านะคะ เกลือป่นชูรสนะคะ ลงไปค่ะ ใส่น้ำนัวลงไปด้วยนะคะ ทุกคนใส่เลือดลงไปค่ะเนาะ จะได้เข้มข้นเข้มข้นนะคะหอมๆนะคะ ทุกคนค่ะ หิวข้าวนะคะ หัวเสียมาจาก ที่ทำงานนะคะ ทุกคน <laughs> อากาศก็ร้อนนะคะ ใส่น้ำลงไปค่ะ กลับมาทำกับข้าวทานแซ่บๆนะคะ สู่พี่ปูกินนะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ จะได้หอมๆนะคะ ฟุดบับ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 ค่ะพี่น้อง ดูน้ำก็แซ่บแล้วค่ะ นัวนะคะทุกคน
ปัดก็ใส่ใบนะคะ มีใบกระหล่ำนะคะ ใบแมงลักนะคะ ผักชีลาว แล้วก็ใบชะพูนะคะ ทุกคน หรือใบผักอีเลิศนะคะ ใบผักอีเลิศนี่คือใบชะพูนะคะ <laughs> บ้านปัดเรียกใบไผ่เลิศนะคะ ทุกคน แซ่บนัวแซ่บนัวค่ะทุกคน ใส่น้ำปลาร้าลงไปนิดนึงนะคะ แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง
ใส่ใบมะกรูดโรยลงไปค่ะ จะได้หอมๆนะคะ ซิมเบิงซิมเบิงนะคะ พี่น้องค่ะ พี่ปูก็จะมาซิมนะคะ แซ่บบ่แซ่บบ่นะคะแซ่บๆนะคะ พี่น้องค่ะ เราก็จะได้นะคะอ่อมเครื่องในนะคะแซ่บๆนะคะ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆข้าวสวยร้อนๆค่ะ มาค่ะทุกคนมาทานข้าวด้วยกันค่ะ พี่ปูก็จะเคลียร์ตังค์ให้นะคะ ทุกคน <laughs> แต่ละวันนะคะ